สวัสดีครับเพื่อนๆพบผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ เป็นหนึ่งวันที่มีกิจกรรมดีๆนะฮะเป็นวันนี้เป็นวันฮาโลวีนนะฮะแล้วก็ วันนี้ตอนเช้าเราก็กำลังไปส่ง Tata ที่โรงเรียน ก็เลยอยากจะทำ ไลฟ์ให้ Tata นิดนึงเพราะว่าวันนี้ Tata มาในมาดใหม่นานๆเราจะได้เห็นมาดนี้นะครับวันนี้เป็นไรครับ Tata
โจ๊กเกอร์
ว้าวเป็นโจ๊กเกอร์เฟี้ยวฟ้าวและหล่อสมวัย อ่ะเอาไปมาโอเค วันนี้ Tata เป็นโจ๊กเกอร์ที่หล่อมากเป็นโจ๊กเกอร์ที่โดนฆ่าแล้ววะเนี่ยมีรอยแผลอยู่ด้วย <laughs> ก็วันนี้ในโรงเรียนนะฮะที่ Tata เรียนโรงเรียนHello International เนี่ย School ก็มีกิจกรรม นะฮะก็ เด็กๆก็จะใส่ชุด เป็นแนว ฮาโลวีนนะเป็นธีมฮาโลวีนก็เดี๋ยวดูยังมี Aliza แล้วก็พี่ฟ้าเดี๋ยวดูว่าพี่ฟ้ากับ Aliza จะแต่งตัวยังไง นะฮะและจะมาเป็นฮาโลวีนแนวน่ารักเป็นผีที่น่ารักน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวเรารอดูลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ตอนนี้ตัวแรกนี่เด็ดสุดเลยนะเนี่ยโจ๊กเกอร์คอนเซ็ปต์โจ๊กเกอร์นี่ Tata คิดเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยากได้เอง
อยากได้เองว้าวใช่นะฮะส่วนใหญ่ผมถ้าเวลาที่โรงเรียนมีกิจกรรมนะฮะที่ต้องแต่งตัวไม่ว่าจะเป็นทีมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะให้น้องๆเป็นคนเลือกเองนะฮะจะไม่ค่อยได้ ระบุหรือว่า เป็น ไอเดียให้ก็คืออาจจะให้ดูรูปดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่น้องๆก็จะคนเลือกเองว่าอยากจะแต่งชุดแนวไหนนะฮะที่ครอบครัวเราก็จะให้อิสระกับการตัดสินใจในการแต่งตัวแต่ละครั้งของทีมที่โรงเรียนจัดมานะฮะก็อย่างวันนี้ก็เป็นฮาโลวีนก็แล้วแต่ว่าน้องใส่ชุดอะไรแล้วก็ น้องอยากได้เป็นตัวโจ๊กเกอร์แล้วก็ จัดโจ๊กเกอร์ให้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็นี่เป็นสไตล์นะฮะการเลี้ยงที่บ้านจะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างโชคดีนิดนึงนะในความรู้สึกส่วนตัวว่าวันฮาโลวีนปีนี้เนี่ยกับวันลอยกระทงเราตรงกันนะ
อ่า
แต่ว่าวันนี้กับวันลอยกระทง โรงเรียนจัดคนละวันนะฮะก็ วันนี้เป็นธีมของ ฮาโลวีนนะฮะส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นธีมของลอยกระทง ส่วนในวันเสาร์ที่เป็นวันลอยกระทงของปีนี้นั้นนะโชคดีนิดนึงเป็นวันเดียวกับที่เป็นฮาโลวีนปาร์ตี้ นะฮะก็เราน่าจะได้ไปทำคลิปดีๆกับสถานที่อื่นๆเพื่อจะมี เป็น prop แล้วก็เป็นชุดสวยๆในผมก็ไม่เคยเจอนะวันฮาโลวีนคู่กับวัน ลอยกระทงแต่ก็มีปีนี้นะคิดว่าน่าจะเป็นปีที่สนุกของพวกเรานะฮะในประเทศไทยแม้มันจะ อยู่ในช่วง safe ของโคโรนาไวรัสโควิด -19 แต่ เราก็ยังสามารถทำกิจกรรมได้เพราะว่าต่างชาติยังไม่ได้เข้ามาในช่วงนี้ ก็โอเคน้องคนที่สองกำลังมาแล้วเดี๋ยวเรารอดูว่า Aliza จะมาแนวไหน ตานนแตนอยากเจอ Aliza จัง Aliza ครับไหนให้แฟนเพจดูหน่อยครับ นุ้ยน่ารักอ่ะ นี่คือตัวอะไรเอ่ยคอนเซปต์นี้
แม่มด
แม่มดเป็นแม่มดที่สวยที่สุดในโลกตั้งแต่พ่อเคยเจอมาเลยเนี่ย น่ารักน่ารักอะ น่ารักจริงๆด้วยเมื่อกี้ก็ตอนนี้เมื่อกี้ Tata เป็นโจ๊กเกอร์ Aliza เป็นแม่มดก็ยังเหลือพี่สาวอีกหนึ่งคนเดี๋ยวเรารอดูกันว่าพี่ฟ้าจะเป็นตัวอะไร และพี่ฟ้าเป็นตัวอะไรหนูรู้ไหม
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลยอะครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับว่าพี่ฟ้าเป็นตัวอะไร
เห็นได้ผมอยู่ดีๆอะค่ะ
ฮะ
ให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับว่าพี่ฟ้าเป็นตัวอะไร
ใช่ ปีที่แล้วนี้ของ Aliza นี่
เป็นเจสซี่ค่ะ
เป็นเจสซี่ใช่ไหมคะแล้วได้เป็น top สุดของโรงเรียนเลยนะปีที่แล้วเนาะแต่งน่ากลัวสุดในคลาสก็คือ
ใช่ค่ะและแต่
Aliza นะครับเพื่อนฝูงหลายคนกลัวขนาด Tata ยังกลัวเลยใช่ไหมปีที่แล้วของ Aliza
กลัวจะไม่ยอมแต่งหน้าเลย
เยียวันค่ะ
เยียวันนี้แต่งได้โหดมากนะฮะ Aliza ปีแล้วเป็นสาวน้อยหมวกแดงที่ตายแล้ว <laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคปีนี้ก็เลยมาเป็นแนวแม่มดน่ารักน่ารัก
ค่ะ
แอบซ่อนมีรอยเย็บนิดหน่อยมีแม่เท้าด้วย คอนเซปต์แม่มดนี่หนูก็เป็นคนเลือกเองป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าที่บ้านเราค่อนข้างจะให้อิสระกับการแต่งตัวไม่ว่าจะเป็น ทุกเทศกาลที่โรงเรียนมีให้จัดทีมแต่ละทีมนี้เราก็จะให้น้องๆเป็นคนเลือกเองว่าจะใส่ชุดแนวไหนแล้วก็แต่งชุดแนวไหนก็มาแล้วคนสุดท้ายของบ้านเรา
พี่ฟ้าใส่มาแล้วค่ะ
พี่ฟ้าทักทายเพื่อนๆแฟนเพจหน่อยสิคะ
ฮะ ฮาย
แล้ววันนี้พี่ฟ้าเป็นแนวตัวอะไรเนี่ย อ้าวยังไม่ได้ใส่ชุดผีนี่ เป็นผีไทยน่ารักน่ารักสวยๆตามคอนเซ็ปต์ของพี่ฟ้านะครับ
มามีก็แต่งเหมือนกันค่ะ
โอเค ตอนนี้เราในรถครอบครัวเราก็ครบหมดละ3คนเดี๋ยวเราไปเข้าโรงเรียนกันเลยไปดูว่าในโรงเรียนมี เพื่อนๆ Tata ลิซ่าและ fah-sai นั้นใส่ชุดยังไงและเดี๋ยวเราเก็บภาพสวยๆที่โรงเรียนมาฝากเพื่อนๆอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ในโรงเรียนเลยเราไปดูกันว่าเด็กๆปีนี้จะใส่ธีมอะไรกันแล้วมีชุดอะไรแปลกๆสวยๆน่ารักน่ารักยังไงเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปฝากรอแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกันครับ
กดไลค์กดแชร์